สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้าชลบุรีสาขาเดอะมอลล์บางแคค่ะ พาทุกท่านมารับชมกับตัว TOYOTA HILUX REVO Double Cab Prerunner 2.4 MID ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ราคาอยู่ที่ 935,000 บาทค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถอยู่ที่ 5,325 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถ 1,855 มิลลิเมตรค่ะ ความสูงของรถ 1,810 มิลลิเมตรค่ะ มาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ในด้านหน้าตัวรถของ TOYOTA HILUX REVO คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Toyota ตรงกลาง กับกระจังด้านหน้าที่เป็นสีดำเงาค่ะ ตกแต่งด้วยกรอบตัวครอบกันกระจังด้านหน้าค่ะ เป็นแบบโครเมียมนั่นเองค่ะ ลงมาด้านล่างกันค่ะ นี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังพร้อมกับการ์ดกันโคลนค่ะ หรือการ์ดกันชนด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย สีเดียวกับกระจังด้านหน้าเลยค่ะ จะบอกว่าทำให้ตัวกรอบตัวครอบที่เป็นโครเมียมดูเด่นมากๆเลยค่ะ ยังมีตัวหูเกี่ยวค่ะ ด้านหน้าค่ะ อีกหนึ่งจุด มาดูกันที่ไฟหน้ารถกันค่ะ ไฟหน้ารถค่ะ ในตัว TOYOTA HILUX REVO Double Cab Prerunner คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าค่ะ ที่เป็น LED Projector ค่ะ พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ นี่ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของอาจิตรงนี้ค่ะ จะบอกว่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ ไฟสวยมากๆเลย ส่วนด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ แบบ LED ค่ะ และยังที่สำคัญค่ะ ในตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าตรงนี้ค่ะ เขายังมาพร้อมกับจุดเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง 2 จุดค่ะ มาต่อกันที่ล้อด้านข้างกันค่ะ นี่ค่ะ ยางจะเป็นยางของมิชลินทั้ง 4 เส้นจากโรงงานค่ะ จะบอกว่าล้อสะดุดตามากๆเลยค่ะ กับล้ออัลลอยที่เป็นเงาสีดำแบบนี้ค่ะ ซีรีส์ยางสเปคยางค่ะ อยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ สีดำเงาปัดเงาที่เป็นสีโครเมียมหรือสีเงินด้านข้างแบบนี้ค่ะ สวยไม่เหมือนใครมากๆเลยค่ะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหน้าของเขาค่ะ จะเป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นโครเมียมค่ะ ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นสีดำค่ะ พร้อมกับสัญลักษณ์ของตัวฟอนต์ไฮลักซ์ด้านข้างค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมแบบเดียวกันกับตัวกระจกมองข้างเลย มาทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ หรือผู้โดยสารในส่วนของ Double Cab ก็จะเป็นในส่วนของตัวจับที่เป็นแบบโครเมียมค่ะ บันไดด้านข้างค่ะ เพราะตัวนี้เป็นตัว Prerunner ยกสูงนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นบันไดด้านข้างสีดำเพื่อให้เราก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารได้อย่างสะดวกสบายค่ะ น้ำมันเชื้อเพลิงที่รองรับค่ะจะเป็นน้ำมันดีเซลหรือไบโอดีเซล B20 นั่นเองค่ะ ลงมาด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ล้อด้านหลังค่ะ ยางที่อาจิบอกไปค่ะ เป็นยางมิชลินทั้ง 4 เส้นจากโรงงาน สเปคยาง 265/60 R18 ค่ะ ล้ออัลลอย สี two-tone ขนาด 18 นิ้วค่ะ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหลังที่เป็นแหนบซ้อนค่ะ มีสติกเกอร์บอกในส่วนของตัวรุ่นที่เป็น Prerunner ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Super Flex Suspension ค่ะ มาในส่วนของท้ายรถกันค่ะ ในส่วนของท้ายกระบะด้านนี้ค่ะ จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ตัวเปิดกระบะท้ายที่เป็นโครเมียมเต็มๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมตัวด้ามจับเปิด กล้องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายของตัวรถจะมาพร้อมกับฟอนต์ที่เป็นโตโยต้าค่ะ ทางฝั่งด้านขวาของตัวรถก็จะเป็นในฟอนต์ของตัว Hilux แล้วก็ตัว Hilux Revo ด้านล่างค่ะ มาดูกันที่ไฟดีกว่าค่ะ ไฟท้ายค่ะ จะบอกว่าไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆเลยเป็นแบบไฟท้าย LED นั่นเองค่ะ นี่แบบนี้เลย ด้านหลังยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ กับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังค่ะ ถึง 4 จุดค่ะ ที่เป็นตำแหน่งสีดำนั่นเอง กับตัวบันไดค่ะ ด้านหลังที่พื้นเหยียบเป็นสีดำ ตกแต่งด้านหลังเป็นแบบโครเมียมค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับยางอะไหล่หนึ่งเส้นจากทางด้านท้ายของตัวรถค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระบะท้ายดูกัน พื้นที่จุของค่ะ จุสัมภาระหรือแม้กระทั่งสิ่งของต่างๆจากกระบะท้ายค่ะ จะบอกว่าสามารถจุของได้เยอะมากเลยค่ะ มีหูเกี่ยวของ หูล็อกของถึง 4 จุดค่ะ ไปต่อกันที่ฝั่งของผู้โดยสารแถวที่ 2 กันค่ะ ก้าวตามอาจิเข้ามาแบบนี้ได้เลย ด้วยความที่เป็นคนเคยชินเนาะ เราขึ้นกระบะยกสูงโดยที่เราไม่ต้องเหยียบบันไดด้านข้างเลย ก้าวเข้ามาได้เลย เลกรูมกว้างขวางค่ะ เฮดรูมไม่ติดไม่ชนค่ะ ด้านบนมีตัวจับค่ะ นั่งได้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ด้านหลังในส่วนของผู้โดยสารแถวที่ 2 ยังมาพร้อมกับที่เท้าแขนขนาดใหญ่ พร้อมช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำ2จุดค่ะ หัวหมอนใช้งานง่ายค่ะ ในส่วนของหัวหมอนด้านล่างนี่ดันขึ้นดันลงแบบนี้ได้เลย มีที่เกี่ยวของด้านหลังอีกด้วยค่ะ มีตัวช่วยพยุงตัวเราขึ้นมาภายในตัวรถด้วยค่ะ มากันที่ประตูด้านข้างค่ะ ตัวเปิดจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ พร้อมที่เท้าแขนค่ะ ที่เป็นหนังสีดำนั่นเอง ที่วางมือจะเป็นสีดำเงาค่ะ พร้อมปุ่มกดกระจก ด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับช่องวางขวดน้ำ1จุด และช่องวางของด้านข้างค่ะ ก้าวลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฝั่งทางของคนขับกันค่ะ มาห้องผู้โดยสารทางฝั่งคนขับด้านนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ที่เป็นโครเมียมแล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะ นี่ค่ะ มาทางฝั่งประตูด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ ตัวเปิดด้านบนค่ะ จะเป็นแบบโครเมียมค่ะ มีตัวตัดเส้นสีเทา นี่หน้าตาของดอกกุญแจค่ะ จะเป็นแบบ jackknife key นั่นเองค่ะ ที่วางแขนเท้าแขนจะเป็นหนังค่ะ สีดำ พร้อมปุ่มกดฟังก์ชันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกพับกระจกค่ะ แบบไฟฟ้า ล็อกรถ unlock รถ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ มีระบบป้องกันการหนีบมาด้วย ด้านล่างก็จะมีช่องวางขวดน้ำ1จุด ช่องวางของด้านข้างค่ะ ก้าวเข้ามาภายในห้องผู้โดยสารทางฝั่งด้านคนขับ ตรงนี้จะเป็นเบาะหนังค่ะ มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้านั่นเอง นี่ค่ะ สามารถปรับเลื่อน ปรับเอนเบาะตามความสะดวกสบายการขับขี่ของเราได้เลย พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยที่มาพร้อมกับตะเข็บด้ายที่เป็นสีเทานั่นเองค่ะ ทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้ 4 ทิศทางค่ะ ทางฝั่งของด้านขวาของพวงมาลัยก็จะมีช่องปรับอากาศค่ะ ที่ตกแต่งคอนโซลด้านบนเป็นสีเทานั่นเองค่ะ ช่องวางขวดน้ำ ปุ่มปิดเซ็นเซอร์ค่ะ สัญลักษณ์ชุงตัวสัญลักษณ์ของเปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้า แล้วก็ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้อาจีพาทุกท่านมารับชมภายในตัวรถค่ะของ TOYOTA HILUX REVO Double Cab Prerunner ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูมาตรวัดและเรือนไมล์กันค่ะ เสียบกุญแจกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้วค่ะ ด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นเข็มวัดรอบแสงสีขาวค่ะ มาพร้อมกับพื้นหลังด้านในของตัวเข็มค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย จะเป็นลวดลายด้านในค่ะ เพื่อเพิ่มความหรูหราของตัวมาตรวัดนั่นเองค่ะ ดูข้อมูลการขับขี่ค่ะ ทางฝั่ง ด้านนี้ ไม่ว่าจะเป็น Type A Type B สามารถปรับแสง ลดแสงมาตรวัดได้เลยค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ปุ่มฟังก์ชันทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ ด้านนี้จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียง ระบบสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสายค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นในส่วนของดูการขับขี่ค่ะ ของตัวหน้าจอ TFT นั่นเองค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยทางฝั่งด้านซ้าย จะเป็น นี่ค่ะ การปัดน้ำฝนค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ค่ะ มาต่อกันที่ตรงกลางกันบ้างค่ะ กับนี่เลยค่ะ ด้านบนจะมาพร้อมกับช่องปรับอากาศด้านบนค่ะ มีตัวเปิดปิดตัวช่องลม สัญญาณไฟฉุกเฉิน นาฬิกาดิจิตอลค่ะ ตกแต่งคอนโซลด้านบนที่เป็นเส้นสีเทาค่ะ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วค่ะ สามารถรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยค่ะ นี่ก็จะมีตัว AM FM Bluetooth สามารถเลื่อนดูต่างๆได้เลย นี่ค่ะ กดเข้าไปที่ Home เมนู ตั้งค่า สามารถเลือกระบบตั้งค่าตรงนี้ได้เลยค่ะ เปิดเสียง เพิ่มเสียง ตามความต้องการของเราได้เลย ลงมาด้านล่างกับระบบปรับอากาศค่ะ จะเป็นแบบมือหมุน ปรับความแรงพัดลมค่ะ ได้ถึง 4 ระดับค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนหมุนได้เลย โหมดของช่องลมค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะมี power outlet charge ด้านซ้าย พร้อมกับช่องเสียบ USB 1 จุด ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ก็จะเป็น power outlet charge แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันของปุ่มปิดการลื่นไถลของรถค่ะ ช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำค่ะ 2 จุดด้านหน้า แล้วก็จะมีช่องวางของด้านหน้าค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายในการวางสมาร์ทโฟน เพื่อชาร์จกับตัวด้านหน้านั่นเองค่ะ ก็จะมีตัวทางฝั่งด้านขวาของเกียร์ก็จะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ค่ะ และในส่วนของเกียร์พื้นด้านในที่เป็นสีดำเงามาพร้อมกับ Shift Lock ค่ะ สามารถเสียบกุญแจเพื่อกรณีจอดซ้อนคันได้เลยค่ะ เบรกมือ ช่องวางของตรงกลางค่ะ ที่เท้าแขนตรงกลางจะเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีเทาค่ะ มีช่องเก็บของตรงกลางขนาดใหญ่ค่ะ เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังตั้งแต่หัวหมอนจนถึงด้านล่างเลยค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลย สามารถนั่งได้สะดวกสบายและนุ่มมากๆเลยค่ะ ปรับเอนปรับเลื่อนตามความต้องการได้เลย มาต่อกันที่ด้านหน้าค่ะ ทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะมีกล่องเก็บ ของด้านหน้ามาพร้อมกับช่องลมค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล่องคูลบ็อกซ์เดินทางระยะทางไกลๆสามารถเปิดช่องลมค่ะ เพื่อแช่ไม่ว่าจะเป็นนมเป็นน้ำตามความต้องการได้เลย กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือค่ะ ขนาดใหญ่ ช่องเสียบกุญแจ ด้านบนค่ะ ที่บังแดด ฝั่งทางของคนขับค่ะ จะมีช่องเสียบบัตรมาให้ ทางฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ก็จะเป็น ที่เปิดกระจกนั่นเอง จะมีกระจกมาให้ใช้งาน กระจกมองหลัง ด้านบนค่ะ ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสาร ฟังก์ชันก็จะมีในการเปิดประตูแล้วก็ปิด ก็จะมีช่องใส่แว่นตาด้านบน และในตัว Toyota Hilux Revo Double Cab Prerunner 2.4 มิตรคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD BA ค่ะ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันค่ะ ระบบควบคุมการทรงตัวค่ะ ระบบช่วยออกตัว นี่ค่ะ ระบบป้องกันการลื่นไถลของรถนั่นเองค่ะ ถุงลมนิรภัย 3 ตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจีจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าในตัว Toyota Hilux Revo Double Cab Prerunner คันนี้กันค่ะ ไปกันค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4 เป็นในรุ่น 2.4 มิตรค่ะ เปิดฝากระโปรงเครื่องยนต์ขึ้นมาแบบนี้เลย มีแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำแผ่นใหญ่ด้านบนแล้วก็พร้อมกับยางรับซับกันกระแทกด้านล่างค่ะ หน้าตาของเครื่องยนต์โตโยต้าตรงกลางค่ะ ในตัว Toyota Hilux Revo Double Cab Prerunner 2.4 มิตรคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 เทอร์โบค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลรหัส 2GD-FTV ขนาด 2.4 ลิตร 2,393 cc VN Turbo กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 92.0 คูณ 90.0 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 15.6 ต่อ 1 ค่ะ กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบ ถึง 2,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะค่ะ ตัวนี้ที่อาจิทำการรีวิวจะเป็น 2.4 มิตรเกียร์อัตโนมัติค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดค่ะที่สนใจค่ะในตัว TOYOTA HILUX REVO Double Cab Prerunner 2.4 มิตรคันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 935,000 บาทค่ะ ท่านใดที่อยากจะรับชมรถตัวจริงค่ะ สามารถมาได้ที่โชว์รูม Toyota ธนบุรี สาขาเดอะมอลล์บางแคค่ะ และมาขอรับข้อเสนอสุดพิเศษกับทางโชว์รูมได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม Toyota ธนบุรี สาขาเดอะมอลล์บางแคที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้มาโปรโมทในตัว TOYOTA HILUX REVO Double Cab Prerunner 2.4 มิตรคันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ